เดี๋ยวจะพาทุกทุกท่านไปสีซอนะคะ พี่น้องนคร
บ่
เคยสีบนอฮือมีเป่าตะแคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ว้าย
โอ้ว้าว นี่
จังสี่แล้ว
เจอหน่อย
อันนี้คืออะไรคะ ซอ ซอนครปฐมเป็นอย่างนี้เหรอคะ ของแท้ปะเนี่ย กูเป็นของจริง
อ๋อเออกูได้ของแท้มึงต้องเจอสอกูแน่ๆ
อ่า อ่า
โอเค
เดี๋ยวจะพาทุกทุกท่านไปสีซอนะคะทั้งหมดจัดแถว
เฮ้ย
ซ้ายหัน ข้างล่างหันกันบ้างไหมคะ วันนี้มันอาจจะบรรยากาศอบอุ่นกันมากเลย
ไปเมียนเมียน
บ้านเฮาหนาวหนาวพี่น้องคะ
เมียน
ลูกบินไปหอดหนาวอีหลีมันมันเริ่มหนาวแล้วมือตั้งตั้งมือขึ้นนี่ หนาวคัก บินกลับมาคือจังสิเป็นใครอีกแล้วนี่ละ
อ่า
เพราะว่าอยู่นี่ก็ท่อนอีกแล้ว
ครับ
นะคะอุ้ยเหงื่อออกแล้วยิ่งสวยแดนเซอร์อ่ะ
สวยเลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเต้นแรงๆแล้วเหงื่อออกสวยกันทั้งนั้นเลยทุกคน
<laughs> ว้าว
เออ
เซ็กซี่มากเนี่ย
อะไรนะ <laughs> ยกแขนซ้ายขึ้นมาตั้งฉาก ข้างขวา กำหลวมหลวม
กำไว้กำไว้อ่านั่นละ
โอ้ยจะว่าผ้าเห็ดอีหยังเนาะ
เออ
ผ้าพดก็เลยเสียเบิด
มีแนวกำกับกำรถ
ทันบ่ ทันบ่บ่ทันเหรอเตย บ่เป็นหยังดอกข่อยมีผัวแล้ว
เออนั่นละ <laughs> อันนี้เล่าหรืออวดครับ
อวด
โอเค
เข้าใจยัง
โอเคครับ
ปีนี้ก็สามสิบสองแล้วจะไม่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ค่ะ นี่ใช่ย่อยเลย
โอ้บ้าแล้วเหรอน่ะ
ป้ากำคันซอให้ดูสิเอาดีๆนี่ในวัดนะป้าเบา
เออ
ๆกำยังไงโอ้
ว้า ทำไมทำไมพี่เขาอ้าปากอ้าปาก
จับให้มันดีๆสิระวังมันจะโดนแฟนคลับ กำคันซอ
<laughs>
เฮ้ย เป็นคนแถวนี้
เฮ้ยเป็นคนแถวนี้เหรอที่ไหนบอกดิ
แถวไหนอะ
ดอนตูม
<laughs>
เจ้าถิ่นนี่หว่า ของแท้เลยคันซอนครปฐมจับยังไงคะ
ครับ
อ๋อ
ว้าว
โอ้ยเสียนไม่ไพ่มันสินั่นน่ะนะ
ประยานเสียนจักหน่อยเนาะ
โอ้ย ว่าเป็นยังเราคอยจับเอง
เออเอา
ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ครับ
จับเบิ้งบ่ละ
มันบ่ได้ครับผมบ่บ่คุ้นเลย
เต้อ๋อโอเคโอเค คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อ อืมคือไอเนาะบัดนี้ ว่ามันสิแม่นโควิดซะบ่ ไม่ใช่ไม่ได้เป็น
อ้าว
ขยับมาขวาหัน
พูดซะขนลุกเลย
สีซอยอีกหนึ่งข้างนะคะ
ครับ
ขอเสียงคนที่ ฮะ โอ้ช็อตเลย ไอ้นี่บอกขอเสียงคนที่อยากขอเสียงคนที่ชอบฟังเสียงซอหน่อย อ๋อมีด้วยเออเออได้ได้ได้ เสียงซอออนยามนอนยามนังเสียงซอออนและยามนอนยามนังมาเป็นบางครั้งบัดยามอายบอสีเฝ้าแม่พี่สีทรงตามลมเฝ้าแม่พี่สีทรงตามลมส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียง ส่งซอ อ๋อ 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 นอเสียงซึ้ง
เย้เย้เย้
ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆจ้า